สวัสดีครับทุกคนอย่าลืมนะครับมีสติรักษาจิตให้เบิกบานไว้มั่นคงไว้ตลอดวัน นะครับเป็นปัจจัยให้เข้าสมาธิง่ายสำรวมกายวาจาง่าย และปัญญาเกิดง่ายนะครับในสภาวะที่จิตเบิกบานนะครับในสภาวะที่จิตขุ่นมัวเศร้าหมอง ควบคุมกายวาจายาก ปัญญาเกิดยาก กิเลสเกิดง่ายนะครับ อันนี้วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเตรียมเรื่อง มรณานุสติ มาให้ฟัง มรณานุสติเนี่ยคือการพิจารณา สภาวะของการที่เราจะต้องจากโลกนี้ไป ซึ่งตรงเนี้ยมีความเข้าใจผิดกันเยอะ วันนี้ผมก็อยากจะมาชี้แจงให้เข้าใจในทางที่ถูกต้อง หลายคนจะเข้าใจว่ามรณานุสติเนี่ยคือการหมั่น คิด ทบทวนเหมือนกับบอกตัวเราเองว่าเราจะต้องจากโลกนี้ไปนะ เราจะต้องจากโลกนี้ไปนะพยายามจะคิดมาทบทวนตัวเองให้เหมือนกับว่าให้จิตเนี่ยรับ สภาวะของ ความเข้าใจว่าเราจะต้องจากโลกนี้ไป คิดซ้ำๆคิดทบทวนบ่อยๆคืออันนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจผิด ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะฮะทุก ธรรมะนะครับ เป็นปัญญาปัญญาหมายความว่า เข้าใจแล้วเนี่ย ทำให้เกิดแรงบันดาลใจ ไม่ใช่เข้าใจแล้วทำให้เกิดความเศร้าหมองหดหู่ บางทีเราตอกย้ำ ว่าเราจะต้องจากโลกนี้ไปมากๆบางทีมันทำให้จิตใจหดหู่ หดหู่แล้วก็ไม่เป็นปัญญา ความหดหู่ไม่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจ ทีนี้มรณานุสติเป็นยังไง เดี๋ยวผมมีตัวอย่าง เปรียบเปรย มาเล่าให้ฟังเพื่อให้เข้าใจ แล้วก็จะโยงไปถึงมรณานุสติ ตัวอย่างเปรียบเปรยก็คือว่า เราไปดูหนัง เราก็เคยดูหนังในโรงหนัง ใช่ไหมฮะหนังเรื่องนึงก็ประมาณ2ชั่วโมง ลองคิดตามอย่างนี้นะครับ ถ้าเข้าไปดูหนังเรื่องหนึ่ง หนังสนุกมาก สนุกทุกเวลาโอ้โหเราติดตาม ยิ่งติดตามยิ่งสนุก ยิ่งเข้าใจหนังโอ้โหหนังเขา วางเรื่องราว น่าสนุกน่าติดตามและน่าประทับใจดูไปก็สนุกไป ใกล้เวลาหมดเวลา2ชั่วโมง ยิ่งตื่นเต้นยิ่งมีความสุขพอจบหนังโอ้ สุขมากชอบมากโอ้หนังเรื่องนี้ดีมากประทับใจความประทับใจเนี่ยติดค้างคาใจเรา ถูกไหมฮะ อันนี้สถานการณ์หนึ่ง อีกสถานการณ์หนึ่ง ไปดูหนังเหมือนกัน แต่หนังไม่สนุกโอ้โหดูไม่รู้เรื่อง งง พอจะเข้าใจขึ้นมาเอ้าไม่รู้เรื่องอีกแล้วพอจะสนุกขึ้นมาเอ้า อะไรเนี่ยไม่สนุกเลยหนัง สับสนไม่สนุกจบ พอจะจินตนาการได้ไหมครับว่าไปดูหนังในลักษณะอย่างเงี้ยตอนจบนี่มันเหนื่อยเลยโอ้ยตาย เสียเวลาไม่น่ามาดูเลย อันนี้อีกสภาวะหนึ่ง ทีนี้เกี่ยวอะไรกับมรณานุสตินะครับ คนที่เขาไม่เคยฝึกจิต ไม่เคยพัฒนาศีลสมาธิปัญญา จิตยังดิบอยู่ในลักษณะของปุถุชน ผู้ไม่รู้ธรรม เป็นไปในทางของกิเลสเป็นไปในทางของกรรม เป็นไปในทางยถากรรมคือทางของกรรม กรรมจูงไปในทางดีก็ดีจูงไปในทางชั่วก็ชั่ว นะครับ ไม่เป็นปัจจัยแห่งปัญญา ไปในทางของชักจูงของอำนาจของอารมณ์ วันนี้อากาศดีก็อารมณ์ดีอากาศไม่ดีก็หงุดหงิด เป็นไปในตามทางของความเคยชิน ชีวิตเนี่ยจะสับสน เพราะว่าเขาจะเห็นไปในทาง ธรรมชาติในเที่ยงแท้ เห็นนิจจัง เห็นธรรมชาติหน้า เอามาเป็นเจ้าของ เห็นธรรมชาติเป็นอัตตาเป็นตัวตน ซึ่งตามความจริงแล้วเนี่ยธรรมชาติเขาเป็นของไม่เที่ยงเบื้องลึกธรรมชาติเป็นของไม่เที่ยง เบื้องลึกธรรมชาติแปรปรวนหรือเป็นทุกข์ เบื้องลึกแล้วธรรมชาติมีความเป็นตัวตนที่ไม่จริงแท้ พอเขาเห็นธรรมชาติจริงแท้แต่ข้างล่างนี่ไม่จริงแท้ มันเกิดความสับสนกัน เอ๊ะดีๆอยู่อ้าว ทำไมอ้าวดีๆอยู่ทุกข์อีกอะ กำลังสถานการณ์ดีๆอยู่อ้าว กำลังจะสถานการณ์อ้าวมีสุขขึ้นมาอีกแล้ว ชีวิตมันแปรปรวนไปด้วยความสุขๆทุกข์ๆมันเป็นของไม่เที่ยง เป็นของไม่เที่ยงเนี่ยทำให้ลึกๆแล้วชีวิตของปุถุชนผู้ไม่รู้ธรรมเนี่ยอยู่กับความ สงสัย มึนงงเอ๊ะทำไมมันอย่างนี้เอ๊ะทำไมอย่างนั้นเรียกว่าอวิชชาความไม่รู้ธรรมความไม่รู้ธรรมเนี่ยมาครอบงำชีวิตก็เหมือนกับคนที่ไปดูหนัง แล้วมันงงทั้งเรื่องเลยสุขๆทุกๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย นะครับ ปลายทางชีวิตของปุถุชนผู้ไม่รู้ธรรมเนี่ย ใช้เวลากับความไม่รู้ธรรมกับอวิชชา กับมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด นะครับไปในทางยถากรรม ปลายทางของชีวิตเขาจะจากโลกนี้ไปด้วยความสับสน ด้วยความกลัวด้วยความหวั่นด้วยความเกรงฝั่งหนึ่งก็ยังติดฝั่งหนึ่งก็กลัว หาความสงบสุขไม่ได้ นะครับในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่ง ของบัณฑิตผู้เจริญธรรมดีแล้ว นะครับศึกษาธรรมะเข้าใจธรรมะ อ๋อ ธรรมชาติเปลือกนอกข้างบนเนี่ย มันดูเหมือนเที่ยงแท้ มันดูเหมือนมีคุณค่ามันดูเหมือนมีจริง แท้เป็นตัวเป็นตนแต่เบื้องลึกเนี่ย มันไม่เที่ยงนะ มันแปรปรวนนะ มันมีตัวตน ที่หลอกลวงเราอยู่ บัณฑิตเขาจะเห็นทั้งสองฝั่ง ธรรมชาติที่ปรากฏ กับธรรมชาติตามความเป็นจริง พอเห็นตรงนี้ปั๊บเขาปรับตัว บนอยู่บนทางสายกลาง ฉะนั้นชีวิตฉันต้องไม่เป็นไปในทางของยถากรรม ต้องเป็นไปในทางของสติปัญญาเขาจะเป็นผู้กำหนดการดำเนินชีวิตเขาด้วยเจตนา ที่ถูกต้องที่มาจากปัญญาที่เห็นธรรม ฝั่งหนึ่งปุถุชนจะดำเนินชีวิตไปตามยถากรรม ฝั่งหนึ่งของผู้เจริญธรรมจะดำเนินชีวิตไปตามทางของสติปัญญาที่เห็นธรรม ฉะนั้นฝั่งนี้เนี่ย บัณฑิตเนี่ย เขาจะออกแบบชีวิตเขาเองเหมือนเขาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เอง เขาก็สร้างภาพยนตร์ด้วยเมตตา ด้วย ความมีน้ำจิตน้ำใจ ปิยวาจา สำรวมกายวาจาที่ดี หนังที่เขาดูก็จะเป็นหนังที่มีความสุข เบิกบาน มีธรรมชาติที่อิ่มเอมอยู่ เมื่อจบหนัง เขาจะจบอย่างมีความสุข พอนึกภาพออกไหมฮะ นี่แหละความหมายของมรณานุสติหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าโยงมาที่ปัจจุบันนี้เราในปัจจุบันนี้เนี่ย ดำเนินชีวิตให้มีความสุข นะครับไม่ต้องไปนั่งท่องว่าฉันจะจากโลกนี้ไปไม่ต้อง ปัจจุบันอยู่กับลมหายใจเข้าออกพิจารณาธรรมเพื่อสำรวมกายวาจามีเมตตานะครับรักษาศีลนะครับฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับ ทางโลกก็ไม่ให้ช้ำ ทางธรรมะก็ไม่ให้ขุ่นเห็นทางสายกลางปรับทั้งทางโลกทางธรรมไม่ชังโลกไม่ชังธรรมอยู่บนทางสายกลาง เมื่อปลายทางของชีวิตเนี่ย มันอิ่มเอมด้วยความสุขเนี่ย เราจะจากโลกนี้ไปด้วยความอิ่มเอมเติมเต็มมีความสุข จบด้วยภาพยนตร์ที่มีความสุขที่ดีมีความสุข นะครับนี้คือมรณานุสติที่แท้จริงนี้คือมรณานุสติที่เป็นปัญญา ที่โยงน้อมมาสู่ปัจจุบัน ในการดำเนินชีวิต ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ในปัจจุบันนะครับและปล่อยให้ใกล้ เวลาที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปแล้วไปทำจิตทำใจตรงตอนนั้นน่ะ สายไปแล้ว มันต้องสะสมตั้งแต่ปัจจุบันนี้ไป มรณานุสติคือการสะสม ศีลสมาธิปัญญาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไปจนถึงกระทั่งปลายทางของชีวิตนี้คือมรณานุสติที่แท้จริง นะครับนี้คือปัจจุบันที่มีความสุข นะครับลองพิจารณาดูนะครับอนุโมทนาครับ